เธอคือการเดินบนเส้นทางสายลูกทุ่งพบกับเธอครับใบเฟิร์นโยธกา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อใบเฟิร์น นางสาวโยธการสิตานนท์ค่ะ อายุ 20 ปีมาจากจังหวัดสงขลาค่ะ รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ไม่นึกว่าจะผ่านเข้ามาถึงรอบ 60 คนสุดท้ายค่ะ วันนี้ได้มาเจอครูเทียมค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ตอนนี้หนูก็ทำงานหาเงินเรียนค่ะ คือน้องเฟิร์นร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงกลางคืน แล้วก็รับงานทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลา มีงานประกวดที่ไหนก็ จะไปหมดอะค่ะ เหตุผลสำคัญเลยคือครอบครัวค่ะ ที่ทำให้เฟิร์นมาประกวดรายการไมค์ทองคำซีซั่น3น้องเฟิร์นอยากให้ที่บ้านสบาย อยากทำทุกอย่างให้ดีขึ้น บทเพลงที่น้องเฟิร์นเลือกมาใช้วันนี้ก็เป็นบทเพลง ขอเจ็บครึ่งใจของพี่รัชนกศรีโลพันธ์ค่ะ
เมื่อทำท่าจะเป็นพิษก็ไม่อยากคิดยืดเยื้อต่อไป
ที่น้องเฟิร์นเลือกมาใช้เพราะว่าน้องเฟิร์นคิดว่าเพลงของพี่รัชนก เหมาะกับน้ำเสียงน้องเฟิร์นที่สุดแล้วค่ะ
พอเขาร้องให้ฟังรอบแรกครูอยากฟังว่าคนนี้ก็เซียนเหมือนกันฟังรึบๆครูว่ามัน curve มันยังไม่สวยก็คือมีหนักมีเบามี curve คำใต้คุณต้องชัด คำไทยคุณก็ต้องชัดมันเป็นเพลงลูกผสมนะฮะแต่ครูเชื่อมือครับ เด็กคนนี้ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะมากมายไม่ต้องห่วงนะฮะคนชื่อใบเฟิร์นมักจะโชคดีครับ
ไปพบกับใบเฟิร์นโยธกาในบทเพลงขอเจ็บครึ่งใจ
สวัสดีค่ะ ความหล่อบังตาน้องเลยศึกษาประวัติไม่จบ คิดว่าใช่เปิดใจคบจึงได้ค้นพบด้านลบซ่อนไว้ ประวั พี่บ่าวมีเรื่องราวของความหลายใจ อ่านเจอในบทท้ายๆหลังจากคบไปนานๆปรากฏอาการที่ไม่คาดฝันให้เจอไม่หยุดรักที่ให้ไกลช้ำรุด ถ้าหากยื้อยุดฉุดไว้ไม่ทัน เบื้องหลังความหล่อมีคำว่าลวงสอนไว้ลอกกัน สายตาเคยซื้อคู่นั้น มีแววหลายใจให้เห็น ก่อนน้องจะเป็นคนโดนหลอกให้กลอกลงแฟนที่พี่บ่าวใช้สะสมแต้มด้วยการเป็นแชมป์คนลวงดีเด่น น้องอยากจะขอ ลาออกจากที่เคยเป็นกลัวเจ็บเต็ม100%เกินเกณฑ์ที่จะทนไหว ความหล่อบังใจน้องเคยอ่อนไหวยอมให้ตามติดเมื่อทำท่าจะเป็นพิษก็ไม่อยากคิดยืดเยื้อต่อไป ขอเจ็บครึ่งเดียวจากการของเกี่ยวครึ่งใจ ศึกษาประวัติกันไหม มั่นใจค่อยฝืนสัญญา ขอบคุณค่ะ
น้องใบเฟิร์นนะครับ สาวจากสงขลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทราบข่าวมาว่าน้องใบเฟิร์นนี่ลงทุนเรียกว่าเก็บหอม รอมริบเก็บทรัพย์ขึ้นมาเองนะฮะเพื่อเดินทางมานี่แหละลูก
ค่ะ
ยังไงครับเล่าให้เราฟังนิดนึงสิครับ
ก็รวบรวมจากที่ไปได้รับจ็อบร้องเพลงมาค่ะก็รวบรวมเป็นทุนขึ้นมากรุงเทพค่ะ
อ๋อ ครับผม พอร้องจบแล้วนี่ความมั่นใจขนาดไหนครับใบเฟิร์นครับ
70% ค่ะ
เผื่อไว้สัก30ใช่ไหม
ค่ะ
30นี้เป็นอย่างไรต้องฟังเสียงของคณะกรรมการของเราในวันนี้ครับ
เมื่อก่อนเพลงลูกทุ่งเนี่ย จังหวะตะลุง จะไม่ค่อยมี หนึ่งตะลุงหนึ่ง offbeat สองรุมบ้าจะไม่ค่อยมีนอกนั้นก็บีกินชัชชา slow โบเลโร slow บีกินอะไรก็ว่ากันไปแต่อันนี้มันเป็นตะลุงที่มัน ไม่ไวนัก คราวนี้มาฟังหนูร้องลูกหนูใบเฟิร์น ฟังแบบเพลินเพลินมาก
เพลินครับ
ครับดูแล้วเพลินเพลินดี
ครับผม
แล้วก็ด้วยน้ำเสียงการแล้วหนูมีโยกนิดๆเข้าจังหวะมากตะลุงนี่นะเขาจะซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายแล้วหนูโยกเนี่ยแบบ โอ้โหกล่อมได้กลมมากเลยลูกเอ้ย
ครับกลมกล่อมครับ
ครับผมกลมกล่อม
ครับ
แบบสวยงามคือผมคงจะไม่มีอะไรตินะฮะเพียงแต่ว่า หนูจะสู้คะแนนของคนอื่นได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
เสียงของใบเฟิร์นเป็นเสียง นอกจากเพราะและมีน้ำเสียงที่เขาเรียกเป็นลูกทุ่งโมเดิร์นเนี่ย ก็ภาวนาว่าให้ร้องเก่ง เพราะชอบตั้งแต่รอบออดิชั่นชอบเวลาหนูพูดจากใจไม่ใส่จริต และดูสดใส นั่นคือเสน่ห์ของใบเฟิร์นนะครับ ปัญหาก็คือว่าสองท่อนแรก มันมีจุดที่เพราะมากและจุดที่เป๋ เป๋เกือบจะแหกโค้งอะ แต่มาดีมากๆแบบแทบจะไม่มีที่ติเลยคือหลังโซโล่แล้ว กลับมาเนี่ย ร้องได้อารมณ์มากและจังหวะลงแม่นมากและสำเนียงหนูความน่ารักเสน่ห์ออกมาหมดฉายแววให้คนฟังได้เห็นหมดเลยหลังโซโล่นะลูกแต่วันนี้รวมๆแล้วก็ถือว่าหนูเป็นคนร้องหรือนักร้องประเภท ช่วยเพลง ทำให้เพลงที่อยู่ประมาณหนึ่ง ให้ดูดีขึ้นมาอีกเก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้ครับขอเชิญคณะกรรมการทั้ง4ท่านได้รวบรวมคะแนนของผู้แข่งขันทั้ง5คนครับ
ผู้นั้น มีแววหลายใจให้เห็น ก่อนน้องจะเป็นคนโดนหลอกให้กลอกลงแฟนที่พี่บ่าวใช้สะสมแต้มด้วยการเป็นแชมป์คนลวงดีเด่น น้องอยากจะขอ ลาออกจากที่เคยเป็นกลัวเจ็บเต็ม100%เกินเกณฑ์ที่จะทนไหว ความหล่อบังใจน้องเคยอ่อนไหวยอมให้ตามติดเมื่อทำท่าจะเป็นพิษก็ไม่อยากคิดยืดเยื้อต่อไป ขอเจ็บครึ่งเดียวจากการของเกี่ยวครึ่งใจ ศึกษาประวัติกันไหม มั่นใจค่อยฝืนสัญญา ความหล่อบังตาน้องเลยศึกษาประวัติไม่จบ คิดว่าใช่เปิดใจคบจึงได้ค้นพบด้านลบซ่อนไว้ ประวัติพี่บ่าวมีเรื่องราวของความหลายใจ อ่านเจอในบทท้ายๆหลังจากคบไปนานๆปรากฏอาการที่ไม่คาดฝันให้เจอไม่หยุด รักที่ให้ใกล้ชำรุด ถ้าหากยื้อยุดฉุดไว้ไม่ทัน เบื้องหลังความหล่อมีคำว่าลวงซ่อนไว้ลอกกันสายตาเคยซื้อ
น้องเฟิร์นอยากให้ที่บ้านสบาย อยากทำทุกอย่างให้ดีขึ้น บทเพลงที่น้องเฟิร์นเลือกมาใช้วันนี้ก็เป็นบทเพลง ขอเจ็บครึ่งใจของพี่รัชนกศรีโลพันธ์ค่ะ
เมื่อทำท่าจะเป็นพิษก็ไม่อยากคิดยืดเยื้อต่อไป
ที่น้องเฟิร์นเลือกมาใช้เพราะว่าน้องเฟิร์นคิดว่าเพลงของพี่รัชนก เหมาะกับน้ำเสียงน้องเฟิร์นที่สุดแล้วค่ะ
พอเขาร้องให้ฟังรอบแรกครูอยากฟังว่าคนนี้ก็เซียนเหมือนกันฟังรึบๆครูว่ามัน curve มันยังไม่สวยก็คือมีหนักมีเบามี curve คำใต้คุณต้องชัด คำไทยคุณก็ต้องชัดมันเป็นเพลงลูกผสมนะฮะแต่ครูเชื่อมือครับ เด็กคนนี้ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะมากมายไม่ต้องห่วงนะฮะคนชื่อใบเฟิร์นมักจะโชคดีครับ
ไปพบกับใบเฟิร์นโยธกาในบทเพลงขอเจ็บครึ่งใจ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องใบเฟิร์นนะครับ สาวจากสงขลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทราบข่าวมาว่าน้องใบเฟิร์นนี่ลงทุนเรียกว่าเก็บหอม รอมริบเก็บทรัพย์ขึ้นมาเองนะฮะเพื่อเดินทางมานี่แหละลูก
ค่ะ
ยังไงครับเล่าให้เราฟังนิดนึงสิครับ
ก็รวบรวมจากที่ไปได้รับจ็อบร้องเพลงมาค่ะ ก็รวบรวมเป็นทุนขึ้นมากรุงเทพค่ะ
อ๋อ ครับผม พอร้องจบแล้วนี่ความมั่นใจขนาดไหนครับใบเฟิร์นครับ
70% ค่ะ
เผื่อไว้สัก30ใช่ไหม
ค่ะ
30นี้เป็นอย่างไรต้องฟังเสียงของคณะกรรมการของเราในวันนี้ครับ
เมื่อก่อนเพลงลูกทุ่งเนี่ย จังหวะตะลุง จะไม่ค่อยมี หนึ่งตะลุงหนึ่ง offbeat สองรุมบ้าจะไม่ค่อยมีนอกนั้นก็บีกินชัชชา slow โบเลโร slow บีกินอะไรก็ว่ากันไปแต่อันนี้มันเป็นตะลุงที่มัน
เธอคือการเดินบนเส้นทางสายลูกทุ่งพบกับเธอครับใบเฟิร์นโยธกา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อใบเฟิร์น นางสาวโยธกา รสิตานนท์ค่ะ อายุ 20 ปีมาจากจังหวัดสงขลาค่ะ รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ไม่นึกว่าจะผ่านเข้ามาถึงรอบ 60 คนสุดท้ายค่ะ วันนี้ได้มาเจอครูเทียมค่ะ ก็รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ตอนนี้หนูก็ทำงานหาเงินเรียนค่ะ คือน้องเฟิร์นร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงกลางคืน แล้วก็รับงานทั่วไปอะไรเงี้ย ค่ะ แล้วก็เวลา มีงานประกวดที่ไหนก็จะไปหมดอะค่ะ เหตุผลสำคัญเลยคือครอบครัวค่ะ ที่ทำให้เฟิร์นมาประกวดรายการไมค์ทองคำซีซั่น 3